ดีใจครับที่ได้ ก็ให้โอกาสที่แบบว่าได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสายสัญญาณ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตครับ
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็น้องที่ได้แชมป์ Cabling Contest นะคะปีที่ สิบ ของปีที่แล้วมานะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะขออนุญาตให้อาจารย์แล้วก็น้องแนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่านะคะว่ามาจากที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็ชื่ออะไรบ้างนะคะอาจารย์
อ๋อครับผมอ่าผมก็คือนายวุฒิพัฒน์พุ่มพวงนะครับเป็นอาจารย์ประจำสาขาสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีวิทยาการอยุธยาครับผม
ผมนายกิตติภพ สารโพครับอ่าเรียนอยู่สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
อาจารย์มีชื่อเล่นไหมคะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นอาจารย์ดีกว่า
นะครับอ่าชื่อบอยครับ
อาจารย์บอยแล้วก็น้อง
เกมครับ
น้องเกมนะคะโอเค อาจารย์คะขออนุญาตสัมภาษณ์แบบนิดนึงเลยดีกว่านะคะว่าอาจารย์มีจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้จักโครงการของ Cabling Contest นะคะอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ทำไมถึงส่งน้องเกมเข้ามาร่วมแข่งขันในปีที่แล้วคะ
ก็ขอเล่าเป็นนะครับอย่างนี้แล้วกันก็คือจุดเริ่มต้นก็คือเกิดจากที่วิทยาลัยเราเนี่ยได้มีโครงการที่จะเขาเรียกว่านำสายสัญญาณนะครับแล้วก็ระบบเครือข่ายเนี่ยเข้ามาเป็นสื่อการเรียนการสอนก็เลยได้เดินทางไปเขาเรียกว่าศูนย์จัดแสดงสินค้าเนาะที่ Impact ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยไปปรึกษากับบูธบริษัท Interlink นั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับทางบริอ่าทางบูธก็เลยได้แนะนำโครงการในปีที่แปดให้นะครับในเรื่องของการแข่งขันพอเราได้ฟังรายละเอียดเราก็มีความสนใจก็เลยได้ส่งนักศึกษาในปีที่แปดเป็นปีแรกที่เข้ามาแข่งขันครับผม
ปีที่แปดนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
อ่าปีที่แปดนี่ก็คือเราไม่มีอะไรเลยครับเราเริ่มจากศูนย์จริงๆเพราะว่าเพิ่งรู้จัก
อ่า อ่าฮะ ค่ะ
ฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือก็เลยไม่มีครับ
อ่า
ก็ได้แค่เข้ารอบคัดเลือกแล้วก็ถึงรอบแชมป์ก็ได้แค่ติดอันดับประมาณยี่สิบต้นๆครับ
ค่ะ โอ้โหถือว่าเก่งแล้วนะคะอาจารย์นะคะตรงนี้เพราะว่าก็มีหลายๆสถาบันที่เริ่ม
ใช่ครับ
ส่งเริ่มต้นส่งมาตั้งแต่ปีแรกเลยนะจนตอนนี้เขาก็น้องๆพัฒนาขึ้นมาได้เรื่อยๆนะคะและอาจารย์มีหลักเกณฑ์ยังไงในการคัดเลือกน้องเข้ามาร่วมการแข่งขันเพราะว่าแน่นอนละนะคะนิสิตนักศึกษาที่อยู่ในสถาบันของอาจารย์เนี่ยต้องมีการแบบว่าแข่งขันกันดุเดือดแน่นอนกว่าจะมาเป็นคัดเลือกในสองท่านนี้นะคะอาจารย์มีแค่สองที่นั่นเท่านั้น
คือ ใช่ครับ
นะคะ
ถ้าถ้าเรื่องถ้าเรื่องคัดเลือกนี่คือต้องบอกว่าผมก็จะคัดเลือกจากนักศึกษาที่อยู่ในสาขานะครับก็ต้องเล่าว่าความโชคดีของคุณเป็นครูอย่างหนึงคือเราได้สอนเด็กมาตลอดระยะหนึ่งปีสองปีสามปีเราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของว่านักศึกษาของเราเนี่ยมีลักษณะพิเศษยังไงนะครับมีทักษะโดดเด่นด้านไหนแต่เรื่องพวกเนี้ย ก็เป็นประเด็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเองครับแต่สิ่งที่สำคัญผมจะเลือกนักศึกษาที่เกิดจากเขาเรียกว่าความขยัน ความซื่อสัตย์ นะครับแล้วก็คือความอดทนตรงนี้เพราะว่าผมเชื่อมั่นมาโดยตลอดว่านักศึกษาที่มีความขยันซื่อสัตย์และอดทนเนี่ยเขาก็จะมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม แล้วก็ต่อให้เขาเริ่มจากศูนย์ในเรื่องของความรู้ทางด้านระบบเครือข่ายที่เขาไม่มีเลยเราก็จะสามารถที่จะเติมเต็มความรู้ให้เขาได้ครับผมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการคัดเลือกก็ใช้เกณฑ์นี้มาตลอดเลยครับ
ค่ะ เลือกเยอะไหมคะอาจารย์น้องๆเข้าสมัครเลือกในการคัดเลือกเยอะไหมเอ่ย
อ่าปีแรกๆก็อาจจะไม่เยอะก็พอมารุ่นพี่เขาได้อ่าแสดงความรู้ความสามารถก็เริ่มมีคนเข้าทยอยเข้ามาให้เราคัดเลือกได้หลายคนอยู่ครับ
ค่ะ เออก็ตัวเลือกก็เยอะมากขึ้นใช่ไหมคะก็น้องๆที่ในแต่ละปีที่ว่าคัดเลือกไม่ผ่านในปีนี้ก็สามารถเข้ามาคัดเลือกในปีถัดไปได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ในของสถาบันอาจารย์ใช่ไหมโอเคอาจารย์แล้วก็ความรู้สึกนะคะหลังจากที่เอ่อได้คว้าแชมป์มาในปีที่แล้วอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ดีใจแน่นอนแหละมีอะไรมากกว่านี้ไหมคะอาจารย์
ต้องบอกว่า ดีใจแน่นอนครับ ก็ถ้าถ้าเล่าในวันที่ที่ลูกศิษย์เราได้ขึ้นไปรับถ้วยแชมป์ใช่ไหมครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับพูดง่ายแม้แต่โค้ชเองเราก็มือไม้สั่นครับ แม้เหมือนตอนนี้นะครับผมก็ยังมือไม้สั่นนึกถึงบรรยากาศวันนั้นครับเพราะว่า ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของวิทยาลัยเนี่ยก็รู้สึกที่เป็นเกียรติมากที่ลูกศิษย์ของเราได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับที่ได้ รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าด้วยนะครับก็เป็นวันที่ทางวิทยาลัยแล้วก็ตัวผมเองรวมถึงตัวนักศึกษาของของของเราเองเนี่ยก็มีแล้วความภูมิความภาคภูมิใจที่สูงมากครับผม
แน่นอนอาจารย์เพราะว่าดิฉันอยู่ใน วี ที อาร์ ด้วยนะคะรอบชิงชนะเลิศนี่คือตื่นเต้นมากว่าน้องๆที่ไหนจะได้แชมป์นะและสุดท้ายก็เป็นในมหาวิทยาลัยของอาจารย์ที่ได้ไปอันนี้ก็คือแบบว่าต้องบอกว่าดีใจมากเช่นกันนะเพราะลุ้นอยู่หลังเวทีเป็นคนมอบถ้วยให้กับน้องด้วยนะคะตรงนี้เชิญเชิญถ้วยกับน้องด้วยใช่ไหมน้องเกณฑ์น่าจำได้อยู่นะคะโอเคอาจารย์แล้วก็หลังก่อนแล้วก็หลังได้แชมป์อย่างเงี้ยคือทางสถาบันนะมีการสนับสนุนกับน้องๆอย่างไรบ้างนะในการช่วยสนับสนุนเช่นอย่างทางผอช่วยสนับสนุนเรื่องความ เรื่อง งบประมาณหรือว่าสถานที่อย่างนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับถ้าถ้าเรื่องนี้ต้องขอบคุณท่านผอดรสมจิตศิริธนามากนะครับเพราะว่าท่านให้การสนับสนุนในเรื่องของการจัดซื้ออุปกรณ์การฝึกซ้อมในทุกๆด้าน ถึงแม้อุปกรณ์บางชิ้นเช่นเครื่อง Fusion Spice จะมีราคาค่อนข้างสูงแต่ท่านไม่เคยตัดงบประมาณที่ผมเสนอไปเลยครับเพราะฉะนั้นท่านก็ยังบอกอีกว่าบอกกับผมนะครับบอกว่าถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์กับลูกศิษย์ของเราคุณทำได้เลยครับ
เออแสดงว่าก็คือว่ามีการสนับสนุนเต็มที่อย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าสถาบันเนี่ยมีคือเป็นส่วน
ใช่ครับ
support อย่างดีอย่างหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้น้องแบบว่ามีแชมป์เนี่ยได้แชมป์ในวันนี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเพราะท่านสนับสนุนทุกทางเลยครับ
ใช่ไหมคะ อ่าโอเคอาจารย์และขออนุญาตถามนิดนึงเลยดีกว่าเชื่อว่าหลายๆท่านและหลายสถาบันเนี่ยอยากรู้นิดนึงนะว่าเทคนิคของอาจารย์นะที่มีส่วนทำให้น้องได้แชมป์ในวันนี้นะเป็นอย่างไรบ้างขออนุญาตให้อาจารย์เล่าทั้งจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งให้กับให้กับน้องๆที่ฟังอยู่ในวันนี้นิดนึงดีกว่าค่ะอาจารย์
ครับผมถ้าเรื่องเทคนิค ก็คงไม่มีอะไรมากครับเทคนิคมีอยู่อย่างเดียวก็คือเราขยันฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ แล้วก็พยายามฝึกทีมของเราให้ให้เป็นเป็นตามแผนที่เราวางไว้นะครับเรื่องของจุดอ่อนเนี่ย ผมก็จะมองว่าเพราะว่านักศึกษาเนี่ยเองนะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมมันก็จะมีในเรื่องของตารางเรียนที่ค่อนข้างแน่นอยู่แล้วในช่วงเทอม ในระยะเวลาการแข่งขันเพราะฉะนั้น หาเวลาได้ยากมากในเรื่องของการฝึกซ้อมตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นจุดอ่อนนะครับ
แล้วมีปัญหาอะไรไหมคะอาจารย์อุปสรรคในการแบบว่าเหมือนในการซ้อมในแต่ละครั้งหรือว่าก่อนที่จะแข่งขันอย่างเงี้ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีกิจกรรมเสริมที่แบบเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เวลาซ้อมเราก็จะหายไปนะครับเช่นน้องเรียนรอดออย่างเงี้ยครับ ก็บางทีก็ไปภาคสนามไปฝึกรอดอก็อาจจะต้องดึงตัวไปศูนย์ฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ก็เป็นปัญหานิดนึง
อ๋อก็แสดงว่าเวลามันอาจจะแบบยังแบบไม่เพียงพอเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอาจารย์ก็มีการพยายามแบ่งอ่าจัดสรรเวลาให้กับน้องๆได้ฝึกในการแข่งขันเต็มที่เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผม
ใช่ไหมอ่าโอเคอาจารย์คะสุดท้ายนี้เลยนะคะอยากให้อาจารย์ฝากถึงอาจารย์ท่านอื่นๆแล้วก็น้องๆท่านอื่นๆที่อยากจะเข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้แล้วก็อยากจะคว้าแชมป์ในปีนี้ด้วยอาจารย์มีเทคนิคอ่าอยากจะฝากอะไรบ้างแล้วก็มีเทคนิคอะไรบ้างดีกว่านะคะอาอาจารย์ต้องถามนิดนึงอาจารย์ปีนี้อาจารย์ส่งมาหรือเปล่า
ส่งครับ
ส่งด้วยนะคะโอเคอาจารย์แบ่งปันเทคนิคนิดนึงดีกว่านะคะว่ามีเทคนิคอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรนะคะ
ครับ ครับผมก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชนก่อนนะครับว่าที่ได้จัดโครงการ Cabling and Networking ในทุกๆซีซั่นนะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่ให้พื้นที่ให้เยาวชนของเราเนี่ยหรือว่านักศึกษาของเราได้แสดงศักยภาพหรือแสดง skill ออกมาเป็นพื้นที่ที่ทำให้ครูตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยมีความภาคภูมิใจในการที่จะส่งนักศึกษาเข้ามาร่วมในการแข่งขันแล้วก็สามารถที่จะนำความรู้จากการอบรม ในโครงการนี้ไปกลับไปพัฒนา ตัวผมเองวิทยาลัยแล้วก็นักศึกษาในรุ่นต่อๆไปด้วยครับผม
อ่าตัวเล็กตะมุตะมิหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ใช่ครับผม
ตะมุตะมิอาจารย์จริงๆอาจารย์นี่คือหน้าเด็กมากนะถ้าไม่รู้นี่คือนึกว่าอาจารย์เป็นนิสิตนักศึกษาเหมือนกันนะ
ครับผม ครับผม
เออนะคะโอเคอาจารย์คะขออนุญาตขอบคุณอาจารย์เลยนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตสอบถามน้องเกมต่อดีกว่าน้องเกมขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงดีกว่านะคะว่ามาจากสถาบันไหนแล้วก็เรียนสาขาวิชาอะไรบ้างนะคะ
อ่ามาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาครับเรียนสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะน้องเกมจ๋า
สิบแปดครับ
สิบแปดใช่ไหมคะยังหนุ่มละอ่อนอนาคตยังอีกไกลนะคะอาจารย์เนาะอ่ะเอาอย่างนี้กว่าอยากให้น้องเกมนะคะแนะนำไลฟ์สไตล์ชีวิตในการดำเนินการเรียนก่อนดีกว่านะคะแล้วก็ปกติแล้วคือเราเรียนน่ะทำไมถึงเลือกเรียนวิชาสาขานี้ด้วยนะน้องเกมจ๋า
ก็ ที่เลือกเรียนสาขานี้เพราะว่า อ่าชอบทำงานหน้าคอมครับ อ่าเวลาทำงานหน้าคอมมันจะทำงานได้นานกว่านั่งเขียนหนังสืออะไรเงี้ย
อ่าก็คือชอบเกิดจากความชอบล้วนๆเลยนะคะนี่เลยนะคะแล้วก็อ่าน้องเกมมองว่าในอนาคตเนี่ยคือจะสามารถต่อยอดกับสาขาวิชาชีพนี้ได้ยังไงบ้างนะคะน้องเกมจ๋า
ใช่ ใช่ครับ ก็
<laughs> หมายถึงว่าทำไมถึงมุมมองในการเลือกวิชาวิชาสาขาอาชีพเนี้ยแล้วจะไปนำไปต่อยอดในอนาคตอย่างไรได้บ้าง
ก็
ที่คิดแล้วที่ที่เราคิดว่าเอ๊ะก่อนที่เราจะเลือกสาขาเนี้ยเราต้องคิดแล้วว่าในอนาคตเนี่ยคือเกิดจากความชอบแน่นอนแหละแต่ว่าในอนาคตเนี่ยคิดว่าเราอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับวิชาสาขาอาชีพนี้อาจจะแบบอยากมาทำงานบริษัท Interlink ไหมหรือยังไงไหมอะไรอย่างนี้นะคะน้องเกม
อ่าตอนตอนที่คิดที่เลือกเรียนก็คิดอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ
อ๋ออยากเป็นโปรแกรมเมอร์ Interlink ก็ยินดีนะคะตอนนี้ก็เราก็รับโปรแกรมเมอร์ด้วยนะคะอีกกี่ปีจบจ้ะเนี่ย
สี่ปีครับ
อีกสี่ปีโอเคเดี๋ยว Interlink จะรอนะคะรอคอยคอรอยเลยนะจ๊ะอาจารย์จ๋านะโอเคอ่ะก็คืออยากทำเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะแล้วก็อยากให้น้องเกมนะคะช่วยเล่าประสบการณ์ในการแข่งขัน Cabling Contest ปีที่สิบให้นิดนึงดีกว่าว่าประสบการณ์ในการแข่งขันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะรอบคัดเลือกเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเข้ารอบไหม
ตอนตอนที่ยังไม่เริ่มแข่งกันตอนนั้นมั่นใจมากครับว่าจะเข้ารอบแต่พอให้กรรมการตรวจก็เริ่มเริ่มหมดหวังแล้วครับเพราะว่าทำพลาด
โอ้โห
ก็
ชีวิตยังไม่สิ้นหวังนะเกมจบอย่าเพิ่งนับศพทหารเออเกมบอกเกมยังไม่จบสิอย่าเพิ่งนับศพทหารนะเป็นไงบ้าง
อ่า ก็ ตอนนั้นเข้าเข้าสายผิดแล้วก็เรียงลำดับหัวผิดแล้วก็ set access point ไม่ทัน
อา
ก็ตอนนั้นก็คิด่ว่าไม่น่าจะเข้ารอบแล้วครับ
แต่คิดตัวก็คือเข้ารอบมาและเพื่อนอีกคนหนึ่งเข้ารอบด้วยไหมคะ
ใช่ครับ เข้ารอบครับ
เข้าโอ้โหอาจารย์ train มาดีมากนะแล้วอย่างที่บอกว่าอาจารย์คือมีเวลาให้กับน้องๆในการฝึกฝึก train มานะแล้วเราคิดว่าเราเอ่อเหมือนตัวข้อข้อปฏิบัติกับข้อเขียนเราคิดว่าอันไหนเราทำได้ดีกว่ากันคะในรอบคัดเลือก
อ่าปฏิบัติครับ
ปฏิบัติดีกว่าเป็นซะส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ทุกคนจะแบบว่ามั่นใจกับรอบปฏิบัติมากกว่านะคะแต่ว่าก็มีน้องๆหลายท่านคือรอบข้อเขียนก็ทำได้ดีเหมือนกันนะคะอ่ะและน้องเกมนะคะรอบอ่ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยน้องเกมรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็ตื่นตื่นเต้นนิดนึงครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
พี่ก็ตื่นเต้นนะสองวันที่เราไปเก็บตัวมานี่แล้วก็การเตรียมตัวของน้องเกมนี่คือมากน้อยแค่ไหนคะหลังจากที่ว่าเรารอบคัดเลือกเนี่ยเรา คัดเลือกผ่านไปแล้วเข้ารอบไปแล้วรอบเอ่อรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างอาจารย์มีคำแนะนำยังไงให้น้องบ้างคะ
ก็ซ้อมประมาณสามถึงสี่เดือน
สี่สูสามถึงสี่เดือนเลย คือพอเราเข้ารอบปุ๊บเรามั่นใจแล้วเราเกิดความมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
เออน้องเกมอาจจะแบบว่าพูดแบบว่าน้อยๆนิดนึงเพราะว่าเขาเน้นปฏิบัตินะนี่โอเคโอเคน้องเกมฮะแล้วอยากจะแนะนำนิดนึงนะคะอ่าถ้าเกิดว่าตอนที่ตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยคาดหวังไหมว่าเราต้องเป็นที่หนึ่งต้องเป็นชนะได้แชมป์แน่นอนต้องครองถ้วยมาแน่นอนคาดหวังไหมคะ
ตอนตอนนั้นไม่ได้คาดหวังครับแค่มามาหาประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับระบบเครือข่ายเฉย
เออ และได้ความรู้ไหมคะ
ได้ได้ได้เยอะเลยครับ
เยอะขึ้นไหม
ครับ
สามารถนำไปต่อยอดที่โรงเรียนได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าที่โรงเรียนอาจารย์มีการติดขัดปัญหาตรงไหนเดินสายตรงไหนไม่ได้บอกน้องเกมเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ได้ได้
ไม่ต้องไปจ้างช่างแล้วก็คือน้องเกมสามารถทำเองได้หมดนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าน้องๆเนี่ยคือที่เข้ามาร่วมโครงการของ Cabling Contest นะคือสามารถนำไปต่อยอดแล้วก็นำไปใช้ในโรงเรียนได้นะคะคือนำไปสามารถทำติดตั้งหรือว่าวางแผนอุปกรณ์อะไรในโรงเรียนได้หมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์ตรงนี้ อ่า โอเค และน้องเกมมีเคล็ดลับอย่างไรบ้าง แนะนำคนอื่นนิดนึงนะคะเผื่อว่าน้องๆบอกว่าอยากจะเป็นแชมป์ในปีนี้นะคะอยากให้น้องเกมแนะนำเลย เทคนิคมียังไงบ้าง
ก็ตั้งใจฝึกซ้อมครับแล้วก็ ตอนแข่งก็โฟกัสกับการแข่งครับพยายามไม่กดดันตัวเอง แล้วก็ทำให้เต็มที่ครับ
อ่าแค่นี้เลยง่ายๆ
ครับ
ซ้อมนี่สามสี่เดือนต้องซ้อมแบบนี้ไหม
เนี่ย แล้วแต่คนนะ
แล้วแต่คนแต่น้องเกมซ้อมทุกวันไหม
ก็ซ้อมซ้อมทุกวันครับ
วันหนึ่งบอกเทคนิคนิดนึงวันหนึ่งนี่ซ้อมประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ก็สี่ชั่วโมงครับตามโจทย์การแข่งขัน
สี่ชั่วโมงใช่ไหมคะคืออย่างตามโจทย์คือเราก็พยายามเน้นตรงนั้นเรื่อยๆอย่างไฟเบอร์อะไรเงี้ยคือพยายามทำ
ใช่ครับ ทำให้ทันเวลา
สี่ชั่วโมงเลยเหรอต่อวันเลยเหรอคะ
ก็ ทำทำให้ทันในเวลากำหนดครับ
อ่า
แต่ตอนตอนซ้อมทำไม่เคยทันเลยครับ
ตอนซ้อมทำไมนะคะ
ทำไม่เคยทัน
ทำไม่เสร็จ
ครับ
ทำเอา ทำไม่เคยทันเลยใช่ไหมคะแล้วพวกสายแลนอย่างนี้คะ
ครับ ก็ซ้อมซ้อมตามโจทย์เลยครับ
ซ้อมตามโจทย์เลยยากไหม
ก็ ก็ ก็ทำทำไม่เคยทันแบบจับเวลาไว้ก็ไม่เคยทันเวลา
โอ้แต่ว่าตอนแข่งขันนี่คือแบบว่ามันแสดงว่า มีอะไรเข้าสิงคือเราสามารถทำแบบว่าจนจนได้แชมป์มานี่ก็คือต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะน้องเกมอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าน้องเกมสุดท้ายนี้แล้วนะคะอยากให้น้องเกมฝากถึงน้องๆ Cabling Contest ปีที่สิบเอ็ดก่อนดีกว่านะคะว่า มีการแข่งขันยังไงอะไรยังไงบ้างลองให้น้องเกมฝากถึงนิดนึงดีกว่านะคะ
ก็อยากจะเชิญชวน คนที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันครับก็ ไม่ต้องกลัวครับก็ผมผมก็เริ่มต้นจากศูนย์ครับก็เรียนรู้ด้วยการลงมือทำเอาครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับอ่า Cabling Contest ปีที่สิบเอ็ดครับขอบคุณครับ
นี่โอเคอาจารย์มีอะไรฝากอีกไหมคะ ฝากไหมเผื่อปีนี้เราจะคว้าแชมป์ไปอีก
ก็ฝากฝากอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่ที่
เบาๆมือนะฝากอาจารย์ทุกท่านเบาๆมือให้หน่อย
ใช่ เบาๆมือให้หน่อยครับปีนี้ <laughs> ใช่นะครับ
<laughs> อาจารย์อาจารย์อยากได้แชมป์อีก
ก็อยากให้ให้ทุกท่านช่วยกันส่ง นักศึกษาเข้ามาร่วมโครงการครับเพราะว่าผมอยากให้โครงการดีๆแบบนี้อยู่ตลอดไปเพราะว่าเป็นเวทีหนึ่งที่ครูอย่างพวกเราเนี่ยภูมิใจมากครับผมขอบคุณครับ
แน่นอนนะคะอาจารย์ในในเมื่อว่าอาจารย์ทุกท่านแล้วก็น้องๆทุกท่านให้การตอบรับดีแบบนี้นะ Interlink เราก็จะจัดอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนไปนะไปตลอดเลยก็ได้นะคะอาจารย์ถ้าเกิดว่าอาจารย์แล้วก็น้องๆยังให้การสนับสนุนแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์ค่ะโอเคต้องยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็น้องเกมมากๆเลยนะที่เป็นเกียรติมาร่วมพูดคุยในวันนี้แล้วก็บอกถึงเทคนิคต่างๆด้วยนะคะไม่มีกั๊กเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ไม่เลย จริงๆ อยากจะไปถ่ายทำเลยนะว่าช่วงตอนที่เขาฝึกซ้อมเนี่ย ปีนี้เป็นยังไงนะ แต่ว่าถ้ายังไงให้อาจารย์บอกเทคนิคไปเรียบร้อยแล้วเนาะโอเค ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม